ครับข้าวผัดอยู่ที่เมืองซาน SIANTAR ครับก็ เห็นผลน่ากินมากเขาจะใส่เป็น สี เขียวแล้วก็สีแดงกุนเชียง ใส่เกลือใส่ ซีอิ๊วดำลงไปโอ้โหแล้วผัดแห้งๆ เกรียมๆนะโอ้โหสุดยอดครับ ผมเห็นแล้วผมอยากจะกินเลยครับไอ้ข้าวผัดกุนเชียงแบบนี้ครับ สั่งเลยไหม อ่า Saya satu
Ya.
เอ่อ berapa how much
Tujuh belas ribu, seventeen thousand.
seventy thousand อ่า
Thousand.
satu เอ่อ makan sini
Oke.
สั่งเลยครับ สั่งเลยเพราะว่าดูแล้วน่ากินมาก ผัดแห้งๆ แล้วผมก็จะนั่งกินนะถ่ายให้ดูด้วยครับ นี่ครับผมอยู่ที่เมืองซาน เซียน เซียนต้าเมืองเซียนต้านะอยู่ที่ เกาะสุมาตราทางตอนเหนือนะครับ ก็ ตอนนี้เจออาหารถูกใจจานแรกแล้วครับ แน่นอนครับต้องมีจานต่อไปแน่นอน ดูอะไรที่ อร่อยก็กินอีกครับผมเจออะไรก็กินเรื่อยๆเพราะว่าอาหารอร่อยอย่างเงี้ยไม่ได้หากันง่ายๆ เมืองนี้ผมดูแล้วรู้สึกจะมีคนจีนอยู่เยอะนะดูเชื้อสายจีนนะโลกร้านค้าอะไรนี่ครับ มีคนจีนเยอะเลยครับ
Ya.
โอ้เยอะมาก ใส่ไข่ลงไปครับ กุนเชียงเต้าหู้ เต้าหู้ ปลาหมึกก็ไม่ใช่ ลูกชิ้นกุ้ง แล้วก็ไปผัดรวมกัน แล้วก็ใส่
Ya.
ใส่ไข่เป็ด ข้างในมันจะแดงกว่า หอมกว่าจริงผมก็ชอบนะก็ผัดใส่ไข่เป็ดเนี่ยชอบกว่าไข่ไก่อีก ดูความน่ากินมันแม่สุดยอดครับนี่ใส่ลงไปเลย ไม่ธรรมดาจริงๆครับ นี่กินให้อร่อยเลย
Ya.
ผมเนี่ยเผลอๆเนี่ยผมคิดว่าผมอยู่เมืองจีนด้วยซ้ำไป คิดว่าอยู่ปีนังอะไรเงี้ย จานละยี่สิบบาท
Makan di sini.
ใช่ฮะ ยี่สิบบาทก็โอเคนะครับ อาหารที่นี่ถูกครับเมื่อวานเมื่อเช้าเมื่อกี้ไม่เย็นนี่ผมก่อนมาผมกินข้าวไปแล้วจานหนึ่ง จากนั้นก็สามสิบบาทเอง จริงๆเรากินไม่หมดแล้วครับมันเยอะแต่ว่าผมคงจะ ไม่ได้บอกให้เขาใส่กล่องอะไรครึ่งหนึ่งอะผัดได้หมดกินให้หมด ได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นนะครับ นะ ก็ อ่าเตรียมตัวครับกิน ก็ไม่ได้ ก็วางกระเป๋าลงครับ เสร็จแล้วก็ เตรียม กล่องกระดาษทิชชู่ไว้ เพื่อที่จะตั้ง ถ้าดูแล้วตั้งไม่ได้ก็เอา กระเป๋านี่มาวาง แล้วก็วางบนนี้แทนครับ มันเตี้ยไปหน่อยป่ะ ไม่พอดี ต้องกินมือหนึ่งถ่ายมือหนึ่งโอเคจบ มาแล้วครับ ข้าวผัดสูตรของเมืองเซียนต้า ทันทีนะครับ อาหารจานแรกของเมืองนี้ ที่กินแบบ street food เจอปุ๊บถูกใจเลยถูกตาต้องใจใช่เลย อยู่ที่ว่าจะเค็มไปหรือเปล่าอะไรเท่านั้นเองครับ Thank you เรียบร้อยครับกิน เขามีซอสให้ แดงๆ อืม อร่อยครับ อร่อยจริงครับ ไม่แกล้งยอ เหมือนข้าวผัดแห้งๆอ่ะ อืม อร่อยจริงครับ โอ้กุนเชียงนิดนึงครับ อืม ใช่ครับ อืมเขาใส่น้ำเต้าหู้ เนี่ยเป็นเต้าหู้น่ะใส่เป็นเต้าหู้ เต้าหู้ยี้ปรุงรส อร่อยครับ ไม่ผิดหวังจริงครับ อืมเยี่ยม ไม่มีทางตั้งได้ ต้องถือเอาครับ <coughs> ช่วงนี้คนจีนเยอะกว่าที่ผมคิดเยอะ อืมร้อนๆครับอร่อย อืม แค่นี้ก่อนนะ มัน เอื้อมมือลำบากแต่อร่อยจำชื่อไว้เมืองเซียนต้า เกาะสุมาตราครับ